ดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านไทยสมุทรจ้า ได้ยินเสียงน้องพึ่งชาติอยู่บ่ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สี่ครั้ง ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะแสดงว่ายังไม่ง่วงขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งนะคะสสพึ่งพนิดามงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขต1มาจากเมืองปากน้ำลูกหลานคนธรรมดาลูกชาวบ้านหลานชาวนาชาวอุดรธานี นครจ้ะ น้องพึ่งเป็น ลูกอีสาน ว่าวเราได้ยุ่จากนอก เลยขออนุญาตมาฝากความ เชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนมื้อนี้มาเว้านำกันมื้อนี้ในโค้งสุดท้ายแล้วที่เรากำลังจะต้องมีนายกเทศมนตรีคนใหม่ ตอนนี้มีผู้ใดในใจแล้วบ่แม่ แสดงว่ายังไม่มี มีแล้วอะไรคะ โอเคเสียงยังเบาอยู่เพราะฉะนั้นน้องพึ่งซีว่าสี่ปัจจัยที่เราจะชนะได้ สี่ปัจจัยที่ แม่ต้องเว้าดังกว่านี้แล้ว6 วันสุดท้ายแล้วจำเป็นจะต้องตะโกนออกมาดังๆย่อเว้ากันแอบๆแล้วว่าเป็นอย่างเราต้องส่งพี่อ๊อฟ ไปเป็นนายกเทศมนตรี นครขอนแก่นประเด็นแรกน้องพึ่งเว้ากับเวทีที่แล้วเหมือนกันน้องพึ่งเป็นคนธรรมดาสสพรรคนี้บ่ต้องมีบ้านใหญ่หนุนหลัง บ่ต้องมีเงินหลาย มีความตั้งใจมีความรู้มีความสามารถ มีวินัย ที่พร้อมจะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนงานนี่มันเหนื่อยหลายแม่ มันต้องย่างไปหาแม่ซุมื้อซุวันมันต้องเข้าไปถามว่าบ้านเจ้าเป็นจังไหนแน่น้ำท่วมอยู่บ่หน้าบ้านน่ะไฟเป็นจังไหนถนนดีบ่ขยะเก็บบ่ เสียงตามสายได้ยินอยู่บ่จังสิ ต้องเข้าไปหาพ่อแม่ เพราะฉะนั้นงานมันเมื่อยมันต้องมีความตั้งใจ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่ง ที่เราจำเป็นจะต้องหาจากผู้สมัครของพรรคประชาชนคือเขาต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วพี่อ๊อฟไหนย่างมา2 ปีแล้วมีผู้ใดว่าเคยได้พ่อหน้าอยู่บ่ มีผู้ใดว่าเคยเห็นหน้าพี่อ๊อฟอยู่บ่ น้องพึ่งเสียไปบ้านไหนเขาก็ว่าคุณนาคุณตากันดีอยู่แล้วมั่นใจกันอยู่แล้วมันบอเมื่อนี้อยากมาฟังคนจากภาค confirm อีกเที่ยนึงสักหน่อย น้องพึ่งกับสีว่าพี่อ๊อฟน่ะสู่มานำกันตั้งหลายปีละย่างมานำกันซอยปอกเทศงานในสภาน่ะนานแล้ว เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยเขาฮู้ปัญหาพ่อแม่พี่น้องเทศบาลนคร เขาฮู้ว่าเขาเข้าไปเขาต้องเข้าไปแก้อีหยัง เขาพร้อมที่จะเข้าไปรับใช้พี่น้องประชาชนแล้วค่ะ พ่อแม่แม่ถามสสใหญ่ ประชาชนทั่วไปก็สิบอกว่าสสสำคัญสสใหญ่สสรับเรื่องแล้วต้องแก้ได้ แต่ตามอำนาจแล้วนะสสบ่มีเงินในมือจากบาท งบประมาณบ่มีในมือจากบาทไผแก้ปัญหาหลุมถนนหน้าบ้านให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ นายกเทศ ไผแก้ปัญหาไฟฟ้าให้พ่อแม่แม่ได้ ไผแก้ปัญหาขยะ ให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ ศูนย์เด็กน้อยรพสต ไผไปจัดสรรงบประมาณอุดหนุนได้ แล้วยุพี่น่ะงบประมาณปีละ 1,800 กว่าล้าน4 ปีเป็นเท่าไหร่ เกือบหมื่น แล้วว่าพ่อแม่แม่ว่า4 ปีมันเฮ็ดให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นได้อยู่บ่หากเรามีคนเก่งคอร์รัปชันนะ มันได้แน่นอนเพราะฉะนั้นสำคัญหลายๆปัจจัยแรกเขาเป็นคนธรรมดาเขามีความตั้งใจเขามีความรู้ความสามารถ อันที่สองเขามีนโยบาย20กว่านโยบายมาพร้อมรอเสิร์ฟพ่อพ่อแม่แม่แล้วมีใบปลิวในมือกันอยู่บ่น้องพึ่งขอชูให้เบิ้งแน่ พ่อพ่อแม่แม่ลองเปิดอ่านเบิ้งอยู่บ่ ลองอ่านเบิ้งข้างในก้อนเด้อแม่แก้ปัญหารถติดเขาก็เขียนไว้แก้ปัญหาบ่มีหมอลงหมอลำไม่อย่างบ้านตะกี้เขาว่านะโอ้เดี๋ยวนี้นะบ่มีเลยนครขอนแก่นบ่มีหมอลำให้เบิ้งเลย เราก็มีนโยบายส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมอยู่ เรามีนโยบายหลายด้านมาให้พ่อพ่อแม่แม่เบิ้งอยากได้อยู่บ่แม่ อยากได้นายกที่เขาสิเฮ็ดงานจังซี่อยู่บ่แม่ จังสั้นกาเบอร์4อันที่สาม อันแรกเขามีคนตั้งใจมีความรู้ความสามารถเป็นบออันที่สองเขามาพร้อมนโยบายเสร็จสรรพแล้ว เหตุผลที่สาม เขาเป็นคนจากพรรคประชาชนที่เป็นสสของพ่อพ่อแม่แม่อยู่แล้ว แล้วพ่อพ่อแม่แม่ก็มีสจอยู่แล้ว มีสสแล้วมีสจแล้วอยากได้นายกเล็กอีกคนหนึ่งบอ นั่นมันสิได้ทำงานกันแบบไล่ลอยโต๊ะ ทำงานกันเป็นทีมสสลูกปัญหาสจก็เอาไปเว้าในสภาจังหวัดแล้วก็ต้องมีนายกเล็กผู้เฮ็ด นโยบายให้พ่อพ่อแม่แม่ ผู้ที่จะเป็นคนทำจริงๆกับมือ อบจมันไม่ได้มีในพื้นที่ในมือเยอะขนาดนั้นนะคะเจ้าของถนนเจ้าของขอบคลองเจ้าของพื้นที่ในเขตเทศบาลเนี่ยคนที่ดูแล ยกเทศมนตรีเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญกับคนนี้มากๆอย่าคิดว่าเลือกตั้งเล็กแล้วไม่ต้องมาก็ได้ลูกไปเรียนเถอะไม่ต้องมาก็ได้ไปทำอย่างอื่นเถอะอย่าคิดแบบนั้นนะคะนายกเทศบาลสำคัญมากๆเพราะฉะนั้น 11 พฤษภาเรามีนัดกัน และปัจจัยข้อสุดท้าย อันที่3เนาะเขาเป็นคนจากพรรคประชาชนเขาซ้อยกันทำงานแบบไร้รอยต่ออันที่4เรากล้าที่จะให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนว่าเราจะไม่ทำทุจริตคอร์รัปชัน คำมั่นสัญญาเดียวที่เราจะให้ได้คือเราจะทำการเมืองโปร่งใสงบประมาณทุกบาททุกสตางค์ตรวจสอบได้ใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าเอาประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก เพื่อพิสูจน์ตัวเองผ่านการเลือกตั้งครั้งนี้พ่อพ่อแม่แม่อยากเห็นรัฐบาลก้าวไกลแม่นบ่เที่ยวที่แล้วน่ะ บ่ทันได้เห็นแม่นบ่ มันยังบ่ทันได้เห็นเทียมันเกิดเหตุการณ์ขึ้น แต่ตอนนี้เรามีโอกาสสิได้เห็นคนที่เชื่อแบบเราคิดแบบเราเข้าไปนั่งบริหารงบประมาณเกือบหมื่นล้าน ในบ้านเราเอาบ่ ลองเบิ่งค่ะน้องพึ่งขอโอกาสเที่ยนี่ให้พี่ออฟเบอร์4และกับสจเบอร์13ถึง18ให้เขาไปเฮ็ดงานพิสูจน์ความสามารถ ลองเบิ่งสท น้องพึ่งว่าผิดขออภัยค่ะลองเบิ่งว่า พรรคนี้มันดีแต่พูดหรือเปล่า พรรคนี้บริหารเป็นหรือเปล่า พรรคนี้ถ้าได้รับโอกาสไปจริงๆทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่า ลองดู ปี 70 จะได้มั่นใจส่งเราไปเป็นรัฐบาลตัวจริงเอาไม่เอา ขอบคุณหลายๆค่ะน้องพึ่ง ดีใจหลายๆได้มาพ่อแม่แม่อยู่ขอนแก่นน้องพึ่งว่าวลาวออกเหนือจากน้อยพ่อเป็นคนลาวพวนอีพ่อเป็นคนอุดร มันฟังแปลกๆอยู่แมันบอ บ้านตะกี้เขาว่าน้องพึ่งเป็นคนเหนือหรือเป็นคนลาว <laughs> แต่ว่าอยู่บ้านอยู่อีสานก็ว่าจังซี่อยู่อุดรก็ว่าจังซี่ถ้าไปสุพรรณเอ้ยสู่ โคกศรีสุพรรณอยู่สกลนครก็ซีว่าไปไทยย้อจากน้อยเป็นสาวภูไทยจ้ะ เที่ยนี้ได้โอกาสมาเยี่ยมมายามพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นก็มาขอโอกาสเนาะบ่ได้ว่าอีหยังหลายแค่มาให้ความมั่นใจว่ามันมีสี่เหตุผล ที่นครขอนแก่นเปลี่ยนได้แน่นอน ขอโอกาสครั้งนี้ให้กับเบอร์4ลองเบิ้งคันเลือกคือเก้ามันก็ได้คือเก้า คันพ่อแม่แม่เห็นแล้วว่าให้โอกาสผู้เดิมๆคนเดิมๆกุ้งเดิมๆมาหลายปีแล้วมันก็มีอีหยังเปลี่ยนไป สำคัญหลาย เป็นอย่าง4 ปี ล้าน ให้ไทยชีวิตเราดีขึ้นจังซี่เที่ยนี่ลองเบิ้งบ่ดีบ่ต้องเลือกใหม่ บ่ดีก็ให้มันอายไปยันสสไปเลย ไอ้ป๊อกสิได้อายมุดดินหนีไปเลยคันเฮ็ดไปบ่ดี คันเฮ็ดบ่ดีนี่สสก็เป็นตาย่านะ ถ้าแม่เลือกคนอื่นน่ะคันเขาบ่สนใจเขาละเลยน่ะแม่สิไปเว้านำไผแม่สิไปฟ้องไผ แต่คันเลือกพรรคประชาชนคันพี่อ๊อฟเฮ็ดบ่ดีฟ้องสสฟ้องสจ ย่างไปบอกโลดเอากูบ่เลือกมึงอีกเด้อคันนายกบ่เฮ็ดให้มันดีน่ะจังซี่ได้แม่นบ่ เพราะเราทรงเป็นพรรคเพราะฉะนั้นขอความมั่นใจอีกเที่ยวนึงเที่ยวสุดท้ายค่ะบ่ใช่เวลานาน11 พฤษภาบัตรนายกกาเบอร์ บัตรนายกกาเบอร์ โอเค มั่นใจแล้วเหลืออีกใบหนึ่ง บัตรสีเขียว แม่เบิ้งดีๆเด้ออย่ากาเกินเด้อกำปากกาในมือไว้ให้ดีเด้อ มันกาหลายอันย่ากาย่ำคันแม่ไปเฮ็ดจุดตัดหลายอัน เสีย พ่อกำปากกาในมือไปเลย อันนี้ดีแน่นอนดีที่สุดในบ้านแล้วไหลลื่นปึ๊ดสิเด้อ บรรจงกา 13 14 15 16 17 18 11ยกทีมค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆกับสสพึ่งพนิดามงคลสวัสดิ์ครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ว่าตาฮักตาฮักเนาะพี่น้องเนาะ